มามาพี่น้องหาปลาพี่น้องย่างขำหอยแล้วพี่น้อง น้ำท่วมหัวครับหัวโปรตีน <laughs> น้ำท่วมหัวหัวโปรตีนเลยพี่น้อง มามาตึงแหกันพี่น้องนี่บรรยากาศ มานำกัน3คนพี่น้อง ของซื้อบ่มักมักหา มีปลาพี่น้องเป็นคือว่านี่ปลาพี่น้องเป็นคือว่าปลาขาว
มันบ่ได้ดำ
<laughs> แม่จะมันบ่ได้เป็นสีมันเป็นตัวสีขาวมันเป็นตัวสีเงินก็เลยว่าเออปลาขาวพี่น้องมาตามนี้เลยพี่น้องใส่ถุงเขียวก่อนบัดนี้ มามาพี่น้องหาปลาพี่น้อง จากกันมา วานมาหลายๆพี่น้องไม่ได้ทายพี่น้องนี่ถุงเขียวนี่ประมาณนี้ วานมาหลายๆเติบพี่น้องปลาดอกปลาดุก ปลากอกปลาอะไรอย่างไรก็ว่าไปพี่น้อง ปลาในถุงเขียวพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เป็นปลาในน้ำปลาในถุงเขียวนี่พี่น้องปลาในหมู่สองคน บางมองก็สิบ่ได้ทาย บางมองก็สิบ่ได้ทายไว้ เพราะข้าจับปลาพี่น้องเลยบ่มีเวลามาถ่ายเมื่อเป็นตึกกล้องให้ ที่มาครบนี่พี่น้อง อย่างวิธี ชีวิตนี่ประมาณนี้พี่น้อง ได้ป่ะนาย ไปพี่น้อง ได้ปิ้งได้อยากอยู่พี่น้องนี่ประมาณนี้ ไปย่างต่อไป พี่น้องย่างไปวิถีชีวิตพี่น้อง มานี่นี่นี่ ดูมันหน้ามันแอก ตึกอัดเด้อ <laughs> ได้ปลาคอได้ปลาคอ
ไปโทษอยู่
ไหน เดี๋ยวโอ้ยใส่โล่มึงปลาคอปลาคอ
ข้อบ้านกูเด่น
โอ้ยหล่อมูมากมึงพี่น้อง ตัวข้างตัวแน่อยู่บักไก่ก็เอินเข้ามาอยู่ เงือดไหลเอาพี่น้องเบิ่งมึงใส่โล่พี่น้อง
นี่มันหนากูอยู่
สมมติไปพี่น้องมา ได้หลายอยู่พี่น้อง
ได้ป่าครับบ่ได้หลาย
เออปลากับปลา <laughs> ขี่
ข้ากูเรียนอีหยัง
จักคือกันบ่รู้กัน มีแต่ทายอย่างเดียวนั่น
กูเหยียบเหี้ยมึงจะยัง
น่าจะใช่นะ มาพี่น้องหลังจากที่เฮาหาปลาได้ปลาแล้วหมู่อีก2คนก็ไปหาปลาพี่น้องเฮาสิมาดังไฟปิ้งปลาถ่าพี่น้องมาเบิ่งกันเลย มาพี่น้องดังไฟถาหมู่ไปหาปลาพี่น้อง นี่ซื้อนี่ มา ดังไฟถาหมู่พี่น้องหมู่ไปหาปลาอยู่ มาพี่น้องหลังจากเช่าดังไฟแล้วเราพี่น้องกระทาปานหมูมา เดี๋ยวถาปานน้ำหมูมาเดี๋ยวผมชิมมาไทยไปอีกรอบพี่น้องครับพี่น้อง <laughs> ตั้งว่าตั้งหลงพี่น้อง หลังจากเช่าดังไฟเราถาปานน้ำหมูพี่น้องมาตัดตอนไปได้ปลาน้ำหมูมาปิ้งกันเลยครับพี่น้อง ไป อะไรวะ วันไหนวันนี้นี่
เสี้ยนยังครับ เสี้ยนยัง <laughs> เสี้ยนยังเสี้ยนยังเสี้ยนยัง มีผู้สาวไป สวดวะสวดวะ ตอบกูได้เถอะ
บ้า
นี่เด้นี่เสี้ยนหนึ่งเสี้ยนยังนี่
ฮะ
เสี้ยนยัง
เสียนของความจิบหายโอ้ยยังเสียส่งเบิดนางเอ้ย บอกให้กินอยู่หวยไม่ได้กินทุกทง
เออข้ามห้วยไปนี่ก็เป็นทุ่งเลยนี่
กินอยู่หวยไม่ได้กินทุกทง
อย่าบอกว่าเถียงหน้ากับไอ้ไก่ก็มีเลยแต่พอผ่านไปนั่งกิน
บ่มักยากพี่น้อง
เบิ่ง แก้วเอากินเซ่มันเอามือสองมาแก้วหานี่มัน บอกว่าผมบอกให้ไปซื้ออยู่ร้านมันเอามือสองมาอะไรเงี้ย คือคำนี้
เฮ้ยอย่าปรับหลักหมดเลย
มาพี่น้อง ป่าไซโร่นะ
กลัวเรียนไป
แซ่บแห้งป่าห้วยเนี่ยเบื้องออกข้างหลัง น้ำลึกหาเมตร
ว่ามันนี่เลย
อย่าบอกอยู่ว่าน้ำคนเลยเว้ย
สวมหัว
กินพร้อมกันครับ
ของโปรตีน
หัวเขาเหลียว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เจอคลิปต่อไปอยากให้เฮ็ดหยังก็พาคอมเมนต์มาทางล่างเดี๋ยวผมสิไปตอบทุกคอมเมนต์ไปอ่านคอมเมนต์ครับเจอคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับลาไปพี่น้อง
ไปกดไลค์ไปกดไลค์
ปิ้งปลา ไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์เดี๋ยวนี้
กดติดตามกดแชร์ไปซะ
ไปครับพี่น้อง